สวัสดีครับคลิปนี้มีเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าแบล็คพิงมาฝ่าเช่นเคยนะฮะไม่ว่าจะเป็นล่าสุดน้องลิซ่าขึ้นปกนิตยาสารฮาร์เปอร์บาซาฉบับฮ่องกงอีกแล้วและวันนี้แฟนกลับคาดว่าน้องลิซ่าอาจจะไปเยาวราชมานะฮะน่าจะกลับแล้วแหละตอนนี้ดึกแล้วเ,เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับทำีมก้าวใช้ไม่ได้อะ ับใช้เมื่อไหร่ไม่รู้ <c oughs> ล่าสุดน้องลิซ่าขึ้นปกใหม่นิตยสารฮาเปอร์บาซาฉบับฮ่องกงซึ่งก็เป็นหนึ่งในนิตยสาราคู่บุญของน้องลิซ่านะครับเ <c oughs> คยขึ้นปกให้กับสำนักนี้มาหลายครั้งหลายคราด้วยกันแล้วโดยคลิปโฆษณาใหม่นี้น้องลิซ่าก็มากับลุคสไตล์หวานๆดูเหมือนภาพวาดงานศิลปะเลยนะฮะระดับชิ้นโบแดงเลยทีเดียวเสื้อเปิดไหล่ผมบรอนแต่ตอนนี้ไม่ตรงแล้วนะมีการไดร์ลอนนิดนิด ผิวขาวชมพูออร่าไรล,ลูขุมขนนะฮะสมฉายาตุ๊กตาบาร์บี้เดินได้จริงๆเชื่อว่านิตยาสารฉบับนี้ผลิตออกมาปุ๊บขายหมดขายดีแน่นอนเตรียมสตอ็อกใหม่ได้เลยเพราะก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เคยสร้างปรากฏการณ์ให้กับนิตยาสารฉบับนี้มาแล้วนะครับสร้างสถิติใหม่ๆตลอดเวลาตอนนั้นน้องลิซ่าขึ้นปกนิตยาสารฮาร์เปอร์บาซาฉบับไทยแลนด์นะฮะฉบับประเทศไทยโดยปกตินิตยาสารฉบับนี้จะผลิตแค่ประมาณ30ม0 0ืเล่มเท่านั้นนะครับต่อปกแต่ของน้องลิซ่าเขาตั้งใจผลิตที่6 0 0 0 0เล่มครับปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ ไปไปมามาต้องผลิตเป็น1นึ่งแสนเล่มครับถึงจะขายพอและทุกวันนี้คนก็ยังเฝ้าหานิตยสารฉบับนี้อยู่นะครับปกฉบับนี้อยู่ไม่แน่นะราคาอาจจะขึ้นแล้วก็ได้นะครับกลายเป็นของมีค่าไปแล้วนะท่านผู้ชมและไม่ใช่แค่นั้นครับปกนิตยสารฉบับอื่นน้องลิซ่าก็ทําได้ด้วยเช่นเดียวกันกับนิตยสารในลอนชัยน่านะฮะสร้างสีติใหม่ให้กับสํานักนี้ด้วยเช่นกันตอนนั้นผลิตออกมา7 0 0 0เล่มนะครับขายหมดภายในเวลาแค่45นาทีกลายเป็นปกที่ขายเร็วที่สุดของสํานักนี้ด้วยครับเจ้าแม่โ ของงจรงะะิไปที่ไหนกระตุ้นยอดขายได้หมดรวมถึงวันนี้เธอก็ไปเดินที่ช็อปแบรนด์เซรีด้วยนะฮะสงสัยตั้งใจจะทาให้แบรนด์เซรีในเมืองไทยขายหมดด้วยหรือเปล่านี่ทั้งๆท,ที่ค่อนข้างมีราคาสูงมากเลยนะครับแหรับแบรนด์นี้แต่แฟนคลับจํานวนมากก็ยินดีซื้อตามพอน้องลิซ่าเป็นตัวแทนระดับโลกให้กับแบรนด์นี้นั่นเองครับรวมถึงก็มีอัปเดตเพิ่มเติมจากเพื่อนน้องลิซ่าด้วยนะฮะล่าสุดคุณเตวินเพื่อนสนิทน้องลิซ่ามาอัปเดต i g Story ร อ่าแล้วก็เป็นรูปที่เยวาวราชนะครับเป็นถนนในเยวาวราชซึ่งคาดว่าน้องลิซ่าอาจจะไปเดินมาแล้วนะครับแล้วก็กลับแล้วก็ได้เพราะตอนนี้ดึกแล้วเพราะปกติเนี่ยน้องลิซ่ามาเมืองไทยหลายๆครั้งเราก็จะเห็นน้องลิซ่าไปซื้อของกินอร่อยที่เยวาวราชนะครับแล้วก็มักจะมีพี่เมนเจอร์พี่ผู้จัดก,การทั้งหลายไปด้วยซึ่งน้องลิซ่าก็จะแต่งตัวสไตล์สบายนะครับเหมือนเด็กสาววัยรุ่นทั่วไปแต่ก็ยังมีออร่าความเป็นไอดอลของศิลปินระดับโลกอยู่นะใครเห็นก็ยังถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่อย่างสม่ำเสมอก็คงอดใจไม่่่่หววจรริงงๆเชืออาาทสุดยน ไปจริงะะคืนนี้ก็อาจจะมีคนปล่อยภาพสวยๆมาให้พวกเราได้ดูกันอีกครับให้แฟนคลับทั้งหลายได้หัวใจพองโตต้องเรียกว่าน้องลิซ่าไปที่ไหนของขายดิบขายดีจริงๆกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางตรงทาง,ทงอ้อมไปในตัวนะครับจนแฟนคลับทั่วโลกเรียกได้ว่าอยากเดินตามรอยน้องลิซ่าคล้ายๆกับสมัยก่อนนะฮะที่เกาหลีเวลามีซีรีส์อะไรดังคนก็จะไปทัวร์ตามรอยนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับไว้มีอะไรจะมาอัปเดตเพิ่มเติมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก like, กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ Okay. <laughs>